สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายเบิดสุกูสุคนจ้าพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศพี่น้องจ้ามื้อนี้ต้มขาหมูจ้าพี่น้องต้มเรียบร้อยแล้ว ลืมใส่อัน นี่จ้าพี่น้อง ต้มเรียบร้อยแล้วต้มขาหมูจ้าพี่น้อง เครื่องใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดมะเขือทอดเขือเทศมะขามเปียกใส่ว่าซั่นอะไรจ้าพี่น้องใส่เนาะ ปรุงเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวต้ม ไว้ให้สิไปเปื่อยก่อน แล้วเราก็สิมาเฮ็ดอันนี้อ่อนก็สิเฮ็ดลาบหมูนำเด้อจ้าพี่น้องจ้า อันนี้หมูสิลาบจ้าพี่น้องขัวสุกเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้า ลาบหมู สิมีอัน หอมซอยเนาะจ้าพี่น้องแล้วก็ ผักสะระแหน่หอมแดงอันนี้หอมแดง ใบมะกรูดข่าจ้าพี่น้องจ้า มา ใส่เครื่องกันเลยจ้า เอ้ยมิน อันนี้หนังหมู ใส่เลยก่อน หนังหมูซอยใส่ มะนาวใส่ มะนาวก็แพงแพง ลูกน้อยๆ เปลี่ยน <laughs> ความว่าลูกน้อย ใส่มะนาวก่อน ใส่ ใส่สำนีไปก่อน ใส่ผงนัว ใส่นิดหนึ่ง เดี๋ยวพี่น้องตกใจ ใส่ พริกป่น เทพริกป่นลงไปเลยจ้า ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วคั่วเอง ใส่ลงไปเลยข้าวคั่ว ใส่ น้ำปลา ใส่น้ำปลาเลย ลาบหมู ขาดบ่ได้ บางคนก็บ่ใส่บางคนก็ใส่เนาะจ้ะพี่น้องใส่น้ำปลา อันนี้คือขาดบ่ได้น้ำปลา บ่ใส่หน่อยก็ใส่หลาย <laughs> ใส่นิดหนึ่ง บางคนเพิ่นก็บ่ใส่เนาะจ้ะ แต่อ่อนเฮ็ดกับข้าวก็สิมักใส่น้ำปลาร้าจ้ะพี่น้อง ใส่ต้นหอมที่เราซอยลงไปจ้า นี่ ลาบหมูของเรา อืม คนคน ซิมเบิ่ง แซ่บหรือบ่แซ่บซิมเบิ่งก่อน อืม แซ่บแล้วจ้ะพี่น้องจ้า นี่ลาบหมูของเรา เสร็จเป็นที่เรียบร้อยจ้า เบิ่งผักกับพี่น้อง ผักกับ นี่ โอ้ยกล่องคือมั่ว กล่องมั่วเมื่อกี้จ้ะพี่น้องนี่ผักกับฮะ มี มะเขือ พริกสดจ้ะพี่น้อง นี่ ผักอ่า อีหยังนะผักข้าวตองจ้ะพี่น้องกินกับลาบหมูเข้ากันเข้ากัน อันนี้ก็ผักหูเสือ เห็นมันงามก็เลยซื้อมาแต่กินกับลาบเนื้อเข้ากันเลยจ้ะพี่น้องจ้ะแต่อ่อนก็อาจสิเอามากินกับลาบหมูนะจ้ะพี่น้องอันนี้ผักสะระแหน่ อันนี้ อ่า ต้นอ่าผักอีหยังวะผักหอมป้อมเออลืมจ้ะพี่น้องจ้ะ มีปีกก๋วยน้ำแกงผักจ้ะพี่น้อง นี่ ลาบหมูของเราเมื่อกี้กล่องมั่วขออภัยหลายๆจ้ะพี่น้องอาจสิบ่แจ้งเนาะ นี่จ้ะพี่น้องลาบหมู จ้า มาเบิ่งต้มขาหมูเฮาจ้ะพี่น้อง อันนี้ออนใส่ อันนั้นผักตำลึงนิดนึงจ้ะพี่น้องให้มันนัวๆเนาะ สุกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ อืมแซ่บ ใส่ต้นหอมลงไปจ้ะพี่น้อง อันนี้ต้นหอม ใส่ลงไป หอมๆแซ่บๆจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าพี่น้องจ้า มากินข้าวนำกันแซ่บๆจ้าฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้า ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เขามา ติดตามเนาะแล้วก็เขามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้ออนออกขอบคุณหลายๆเลยจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า